คู่มืออธิษฐานอดอาหาร 40 วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับกปท.และกปภ.เคลื่อนไปสู่ฤดูกาลใหม่ 40 วันอธิษฐานแห่งชาติ New Season Podcast วันที่ 9 ตุลาคม ค.ศ. 2022 ในหัวข้อสร้างสาวกเพื่ออะไร ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ ใน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 3 จงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางพวกท่านโดยเอาใจใส่ดูแล ไม่ใช่ด้วยความฝืนใจแต่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่ด้วยใจโลภในทรัพย์สิ่งของแต่ด้วยใจกระตือรือร้นและไม่เป็นเหมือนผู้ใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มขี่ผู้ที่อยู่ในความดูแลแต่ให้เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น อ่านพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 21 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 17 เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเรามากกว่าพวกนี้หรือ เขาทูลพระองค์ว่าใช่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ตรัสสั่งเขาว่า จงเลี้ยงดูลูกแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเราหรือ เขาทูลตอบพระองค์ว่าใช่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงดูลูกแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเราหรือ เปโตรเสียใจมากที่พระองค์ตรัสถามเขาครั้งที่สามว่าท่านรักเราหรือ เขาจึงทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงรู้ดีว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด ในยอห์นบทที่ 21 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 17 นี้คำสั่งรองสุดท้ายของพระเยซูที่ให้ไว้กับเปโตรในฐานะที่ท่านเป็นสาวกรุ่นแรกก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับสู่สวรรค์พระองค์ตรัสถามเปโตรว่าท่านรักเราหรือ ถ้ารักเราจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิดซึ่งปรากฏในยอห์นบทที่ 21 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 17 ผู้ที่เชื่อในพระองค์ทุกคนคือลูกแกะของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเปรียบเทียบเราว่าเป็นเหมือนแกะต้องการผู้เลี้ยงและการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดในจดหมายฝากของเปโตรฉบับแรกนี้ในบทสุดท้ายจึงสรุปใจความสำคัญของภารกิจแห่งความรักที่เรามีต่อพระเยซูคริสต์คือการเลี้ยงลูกแกะของพระคริสต์ การดูแลเอาใจใส่บรรดาแกะที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เรา หน้าที่นี้ไม่ใช่เป็นของศิษยาภิบาล หรือผู้ปกครอง หรือผู้นำคริสตจักรเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของสาวกของพระเยซูคริสต์ทุกคน ที่ต้องดูแลเอาใจใส่กันและกัน ใครที่อยู่ใกล้เรา ใครที่สนิทสนมกับเรา ใครที่ศิษยาภิบาลมอบหมายให้เราดูแลพวกเขา ก็ให้สนใจดูแลเอาใจใส่เขาเหล่านั้น เสริมสร้างพวกเขาให้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ทั้งในความเชื่อและในการดำเนินชีวิตคริสเตียน คุณลักษณะของผู้เลี้ยงที่ดี เขาจะดูแลฝูงแกะด้วยความยินดีและเต็มใจ ไม่ฝืนใจ แม้แกะคนนั้นจะไม่น่ารัก เขาจะไม่โลภในสิ่งของ ไม่เห็นว่าคนนี้มีเงินและมีผลประโยชน์ต่อเรา ดังนั้นเราจึงจะรับเขามาดูแลเอาใจใส่ มีใจกระตือรือร้นที่จะเสริมสร้างเขาโดยไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มขี่พวกเขา ดูแลปกครองด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดี พระสัญญาจากพระเจ้าแก่ผู้ที่สร้างสาวก และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏ พวกท่านจะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรย ซึ่งปรากฏใน 1 เปโตร บทที่ 5 ข้อที่ 4 และในเรื่องราวในวันนี้เรามีตัวอย่างจริงที่อยากจะนำมาฝากนะครับ ผู้สัมภาษณ์สุภาพสตรีท่านหนึ่ง ได้เขียนมาว่าดิฉันเคยเห็นญาติบางคนที่เสาะแสวงหาเครื่องอิสริยาภรณ์ตลอดชีวิตของเขา ยอมเสียเงินไปมากมายเพื่อจะได้ครองราชย์จนกระทั่งอายุเข้าได้ 80 ปีแล้วก็ยังไม่ได้เป็นคุณหญิง เสียดายเงินที่ลงทุนไปโดยเปล่าประโยชน์แทนที่จะลงทุนในแผ่นดินของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำเราในการนำวิญญาณคนที่ยังไม่เชื่อ เอ่ยชื่อสัก5 คนที่ท่านจะอธิษฐานเผื่อเขาเสมอ เพื่อให้เวลาดูแลห่วงใยพวกเขา และแบ่งปันข่าวประเสริฐ และสร้างพวกเขาให้เป็นสาวกของพระคริสต์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและประเทศไทยด้วยกันนะครับ หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเพื่อเป็นประโยชน์และพระพรร่วมกัน พี่น้องสามารถกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้ง 40 วันนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ